เกิดอะไรขึ้นกับผู้คน ทำไมพวกเขาถึงเลียรูปปั้นเหล่านี้ โจเซฟมาคือเจ้าของประติมากรรมที่มีสีสันสดใสทั้งหมดนี้ เขามีความคิดที่แตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆ ในการสร้างประติมากรรมขึ้นมา เพราะว่ามานั้นใช้น้ำตาลในการสร้างผลงานของเขา ด้วยความที่มันมีสีสันที่สวยงาม เหมือนกับแก้วหรืออัญมณี เขาจึงเลือกที่จะใช้มันในการสร้างผลงานขึ้นมา แล้วอีกอย่างก็คือมันสามารถละลาย หรือเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาได้ หากผู้ครอบครองไม่รักษามันไว้ให้ดี แล้วเมื่อเขานำผลงานไปจัดแสดง ทั้งสีสันที่น่าดึงดูดของมัน และยิ่งผู้คนรู้ว่าสิ่งนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากน้ำตาล พวกเขาเลยอยากที่จะลิ้มลองรสชาติของมัน ว่าประติมากรรมพวกนี้มันจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ทว่าสิ่งนี้กลับทำให้มาตกใจเป็นอย่างมาก ที่เขารู้ว่าผลงานของเขาถูกเลีย แถมมันยังดูน่ากลัวอีกด้วย เพราะไม่รู้ว่ามีกี่คนแล้วที่มาใช้ลิ้นสัมผัสกับผลงานของเขา และนอกจากนี้เขายังมีโปรเจกต์ที่ทำหัวใจขนาดใหญ่ขึ้นมาจากน้ำตาลอีกด้วย โดยที่เขาจะนำมันไปไว้กลางแจ้งพร้อมกับจักรยาน ซึ่งถ้าหากไม่มีใครมาปั่นจักรยานเหล่านี้เพื่อทำความเย็น หัวใจนั้นก็จะค่อยๆละลายไปตามอุณหภูมิที่สูงขึ้น เรียกได้ว่าประติมากรรมแต่ละชิ้นของเขานั้น สามารถทดสอบจิตใจของมนุษย์ได้มากเลยทีเดียว